มากินข้าวกันแล้วเนาะ อู้กันกันนักมาแล้วครับ ได้ยังกินแรงกันพ้อง นี่ก็หีบน้ำกันแก้นให้กำเนาะ อ่า คือไปคือง่าวหอมบัลแลบบักแคนแกนหอมป้อมนะครับ คนเหนือเขาถึงหู้เนาะ น้ำพริกลาบมันมันจะได้การลาบ มันได้ถึงยำ ยำกบ ยำหนู ยำนก ยำปลาแห้ง ยำไก่ ได้หมดนะครับ คือขนาดอะน้ำพริกลาบซุนฮี แล้วก็ใบจะแป้งครับ กิโลสองร้อยห้าสิบ ถุงสองร้อยกรัมห้าสิบบาทนะครับเน้อ นี่ ยำหน่อไม้กำครับ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู อื้อหือ เนาะ รอ สวัสดีครับ สวัสดีตอนไม่ค่ำไม่แรงกับหนุ่มซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคู่คู่คู่คน พ่อแม่พี่น้องเอาอย่างมากินแรงกันพ่องครับ อยู่ดีสบายกันก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักเนาะครับเนาะ เดินทางไปไหนก็ลำบากครับ Work from home ดีที่สุดครับ วันนี้น้องซุนฮีก็ได้ของกินแรงเนาะครับ ของกินดีๆล้ำตั้งภาคเหนือของกินปื้นเมืองนะครับเนี่ย วันนี้ได้สองยำครับ ยำไก่ใส่หัวปีกับยำหน่อไม้ใส่ใบขิงนะครับเนาะ ยำไก่ เขาจะใจไก่ใจกบวัตถุดิบคึกคึกนักนักมา ถ้าน้ำพริกบันล้ำกะ มันถึงมีหันยังเนาะครับเนาะ น้องซุนฮีก็แนะนำขึ้นเลยครับ สำหรับคนเหนือหรือคนภาคอีสานหรือภาคกลางนะครับเนาะ ลองสั่งไปกินครับ น้ำพริกลาบเหนือครับ สูตรซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา ถ้าไผได้ไปแล้วนะครับเนาะ ถุงน้ำพริกลาบนี่ถ้าเขาแกะเรียบร้อย ถ้าเขาบ่ามัดบ่าอย่างไว้กะมันจะเสียนะครับเนาะ น้องซุนฮีแนะนำนะครับ หากระปุกกระป๋องมาแบบนี้นะครับ เทใส่ไว้สมมุติเขาทำกับข้าวแล้ว เทใส่ไว้แล้วปิดให้แน่นครับ ใจได้ไว้เป็นปีครับ วัตถุดิบจะดีจะคือจะได้ถ้ามันมีน้ำพริกบัลลัมมันก็ถึงบัลลัมนะครับเนาะ สนใจก็ทักทางมา ทักมาทาง inbox นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เอ้ย <laughs> กับเบอร์โทรตรงนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สามหกสี่ สี่เก้าศูนย์แปด นะครับเนาะ ทักมาได้ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง มีทั้งน้ำพริกลาบ น้ำพริกแกงเหนือนะครับเนาะ แกงเหนือ แกงอ่อม แกงแค แกงได้หมดนะครับ วันนี้ก็มีทั้งสตอนะครับ สตอนี่ก็ขอขอบคุณน้องหญิงที่อยู่ทางนาราธิวาสนะครับ ที่ส่งมาให้ซุนฮีได้กินนะครับเนาะ นี่ก็เป็นเป็นปลาทูทอด นี่ก็ของเมืองเมืองบ้านเฮากับน้ำปุญญา บะเขือ บะทั่ว หน่อปูเลย บะแตงครับ มากินข้าวกันแล้วเนาะ อู้กันกันนักมาแล้วครับ ได้ยังกินแรงกันพ้อง นี่ก็หีบน้ำกันแก้นให้กำเนาะ อ่า คือไปคือง่าวหอมบัลแลบบักแคนแกนหอมป้อมนะครับ คนเหนือเขาถึงหู้เนาะ น้ำพริกลาบมันมันจะได้การลาบ มันได้ถึงยำ ยำกบ ยำหนู ยำนก ยำปลาแห้ง ยำไก่ ได้หมดนะครับ คือขนาดอะน้ำพริกลาบซุนฮี แล้วก็ใบจะแป้งครับ กิโลสองร้อยห้าสิบ ถุงสองร้อยกรัมห้าสิบบาทนะครับเน้อ นี่ ยำหน่อไม้กำครับยำหน่อไม้ใส่น้ำปู อื้อหือ เนาะ ต่อ อืม หอมปุ้งย่าง อืม เนาะ น้ำพริกถ้าส่งไปแล้วมันถึงจากอ่ะ ขอสุมาอภัยมาตัวนะครับเนอะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็น เป็นเขตเป็นเขตอย่างเก่านะครับที่ว่าจะเข้าได้แบบเข้าเข้าบ่ได้เนาะครับเนาะ น้องซุนฮีก็มาบอกครับเวลา เอาไปยำกบยำไก่เนาะครับเนาะ เอาน้ำพริกลาบซุนฮีเนี่ย ลงไปคั่วในน้ำมันครับคั่วมันหอมๆแล้วก็ตามไปด้วยกะปิสักหัวแม่มือหนึ่งนะครับเนอะคั่วด้วยกันนั่นแล้วก็เอาน้ำต้มไก่ต้มกบเนี่ยครับลงไป คลุกเข้ามันเข้ากันครับ ตู้คึขนาด นี่ครับยำไก่เนาะ จำเอา อืม เนี่ยไปยังยังครับ อืม น้ำพริกมันหอมครับ ไม่อยากจะเอ่ยเลยนะ อืม ขอคำเข้าคำใหญ่ๆกันเข้ามาครับ อืม จะไปด่าซุนฮีนะครับเนอะนี่เป็นขอกันเข้ามานะครับ บางคนว่า ซุนฮีคำเข้าใหญ่ล่ำ น่าเกลียดน่า บ่น่านี่เนาะ เนี่ย นี่คือการกินครับ อืม อืม หน่วยปีหน่วยไก่บุหัวนี่ สูตรอะสูตรอันเมียนกันเหียเนาะ อืม วันนี้น้องซุนฮีใจไก่เมืองครับ ไก่แบบนี้ไก่เมืองกับขึ้นใจไก่พันธุ์กันนึงได้ เหมาะเหมือนกันหมดครับ ยำหน่อไม้ อืม อืม หอมปุ่นอย่างหอมหอม มาครับมากินข้าวด้วยกัน อืม เป็นว่าเฮ็ดลำล่อหนอลำรสมันสู้เอิ้นมีวิตามินน้องซุนฮีก็เลยเอาปลาทูมาแอมครับ ทอดจิ้นกับเหมาะแป้มยังครับวันนี้บ่มีจิ้น กินเพื่ออยู่บ่จะอยู่เพื่อกินเนาะ หน่อปูเลยโคยปูเลย เมื่อแต่ละบ้านจะห้อง หอม อยู่ที่คนมัก พอแล้วก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย แล้วก็อย่าไปลืมสั่งน้ำพริกลาบ <laughs> เน็ต ต่อ น้องหญิงก็ได้ฝากมาหลายอย่าง ทั้งหมกเงาะ มังคุด ทุเรียนกวน และก็สตอครับ ฮ้อนครับฝนกับตกวันนี้ ฮ้อนขนาด อืม กูแรงมาป๊อกออกบ้านป๊อกออกบ้านนะครับช่วงนี้ work from home เลย งดปะกันนอนลำยอง น้ำพุงอ่ะ ครับแกงหน่อไม้ยำหน่อไม้ คือ วันนี้เลือกยำไก่ใส่ปลีครับว่าเห็ดนางฟ้าบะหมี่ไปยำใส่งุ่นกับเหมาะกับเปิ้งไปเห็นยังนะครับเนาะ ไผ่บะหมี่หัวปีบะหมี่ยังยำกะไก่มันหม้อซ้ำเน็ต แล้วก็จะไปลืมน้ำพริกลาบกันเนาะ ริ้วเนี่ยตึงหัวเลย อื้อหือบินต่ำเริ่มมา อืม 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 หมดครับ เหลือแต่น้ำแข็ง และนี่น้องซุนฮีขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ ฝากเพจซุนฮีที่เรากับเข้าล้านนาไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดพ่อแม่พี่น้องตัวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวนะครับเนอะแล้วก็ฝากน้ำพริกลาบน้ำพริกแกงตัวนะครับใครอยากได้ก็ฮือ ทักมาทางอินบ็อกซ์หรือโทรเบอร์ตรงนะครับเนาะ ใครอยากกินยำกบยำไก่ยำนกยำหนูยำงูเห่าลาบซ่าแกงอ่อมฮือสั่งผลิตภัณฑ์ตีน้องซุนฮีได้ครับน้องซุนฮีการันตีได้ครับถ้าบ่ลำน้องซุนฮีฮือไตครับ